สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้ครับ กับ Caberry Dairy Milk Oreo นะครับ ตัวนี้โอ้โห ขายที่เซเว่นนะครับ สามสิบเก้า บาท เฮ้ย มันให้ปริมาณน้อยนะครับ ในราคาที่แพงก็เลยลองซื้อมาชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็คืออย่างแรกเนี่ยมันผลิตที่อินเดียนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของการขนส่งด้วยเนาะ แล้วคราวนี้มาอ่านส่วนประกอบกันก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ในนี้นะครับน้ำตาล สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่นะ ใครกินก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ น้ำมันปาล์ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นมผง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไข่โกโก้ แปดเปอร์เซ็นต์ แป้งสาลี แปดเปอร์เซ็นต์ โกโก้แมส หกเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เรามาแกะกันดูว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ตึ๊ด อ่ะ มีกระดาษอีก แกะกระดาษออก เราไม่กินกระดาษ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ดูซิมันเป็นยังไง อ๋อ มันจะเป็นช็อกโกแลต เป็นช่องช่องช่องอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด อัน คิดง่ายๆ สามสิบเก้า บาท ตีไป สี่สิบ บาท ก็ตกช่องละ ห้า บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง เอ้ย ข้างในก็มีไส้อย่างนี้ด้วยนะ มีเป็นไส้ครีมอย่างนี้นะครับ โอเค ชิมรสชาติดูก่อน อืม เข้าใจรสชาติละ ข้างนอกนะครับ มันเคลือบด้วยช็อกโกแลตนะครับ ข้างในมันก็จะมีแบบผงช็อกโกแลตจางๆนะครับ ดังนั้นเพิ่ม แต่ว่าช็อกโกแลตเขาอะเป็นช็อกโกแลตหวาน ไม่ได้ช็อกโกแลตขมนะครับ ดังนั้นใครคาดหวังความขมเนี่ย อาจจะไม่ใช่ เพราะโอริโอเนี่ยมันก็เน้นทำหวานอยู่แล้ว และตรงไส้ข้างในนะครับ ก็ให้รสชาติหวาน แต่ว่ามันก็ไม่ได้หวานมากนะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือเป็นขนมปังช็อกโกแลตสอดไส้ครีม คือถามว่าถ้าเกิดเทียบครีมที่มันเป็นโอริโอทั่วไปอ่ะ ครีมโอริโอทั่วไปมันจะหวานกว่า แต่ว่าของตัวเนี้ยมันจะเป็นหวานแบบธรรมดานะครับ ก็คือไม่ได้หวานอะไรมาก ถ้าเกิดเทียบความหวาน คนที่ไม่ชอบหวานอาจจะชอบมากกว่าก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนชอบหวานนะให้ไปกินโอริโอธรรมดานะครับ และคราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมมันละลายง่ายอย่างนี้นะครับ คือไม่เข้าใจอ่ะ คืออันนี้พี่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยนะ ก็คือว่าไม่เข้าใจอ่ะ มันละลายง่ายมาก ดังนั้นถ้าเกิดใครจะกินนะครับ ก็กินแบบอะไรอ่ะ ต้องมีไอเนี่ยเข้าใจเลยว่าทำไมเขาต้องมีไอ้นี่มาให้ เพราะว่าเนี่ยเพิ่งออกมาจากตู้เย็นตรงนี้เมื่อกี้ดึงออกมาเพื่อเพื่อจะมารีวิวดู ไม่ถึงหนึ่งนาที ละลายติดนิ้วนะครับ ดังนั้นใครที่กินก็อย่าลืมถือใส่ซองนะครับ ก็โอเคครับทำใช้ได้แต่ถามว่ากับราคา สี่สิบ บาทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคิดหนักอยู่นะ มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะครับ ถามว่าอร่อยไหมแต่ว่ามันไม่ได้อร่อยถึง สี่สิบ บาทนะถ้าเกิดเทียบกับโอริโอธรรมดามันก็แบบ ก็พอไปได้อยู่นะครับ ก็มันอาจจะต้องเข้าใจนะครับ มันมาจากอินเดียเนาะ ก็คิดว่าเป็นค่าภาษีนำเข้าแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม